สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven to Channel นั่นเองนะผมและวันนี้นะฮะ Seven to Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Black Clover กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ 329 เท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยเป็นการเปิด buff แอสตานะฮะต้องบอกว่า 5 วินาทีของแอสตาเนี่ยคือเวลาเนี่ยยาวนานมากเหมือนต่อเวลาร้านเกม ซึ่งในระหว่าง 5 วินาทีเนี่ยก็จะมีอดีตของรีเบนะฮะอดีตของแม่แอสตาเข้ามาตีที่หัวแอสตาทำให้ในตอนนี้แอสตาเนี่ยก็ได้ buff แข็งแกร่งมากขึ้น จนเขานะตอนนี้เนี่ยสามารถฟันร่างของราชาปีศาจออกเป็น4ท่อน และมังงะในตอนก่อนราชาปีศาจที่ถูกฟันไปเนี่ยตัวมันนะตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีคำพูดคำจาใดๆนะฮะได้แต่เห็นมันเนี่ยทำหน้าอึ้งแล้วก็ไม่ได้พูดหาอะไรเลย ตัดมาที่มังงะในตอนนี้มังงะในตอนนี้ราชาปีศาจเนี่ยกำลังคิดในใจอยู่ว่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เรื่องแบบนี้ ข้านะคือปีศาจสูงสุดลูซิเฟโรเชียวนะ จุดสูงสุดของปีศาจผู้มีพลังเวทไร้กาจที่สุด ไม่น่าจะมีใครทำร้ายข้าได้ ทั้งที่เป็นแบบนั้นแล้วทำไมกันล่ะ เจ้าพวกเด็กเปรตไอ้พวกลูกกะหรี่พวกนี้ที่ไร้พลังเวทนะเมื่อสิ้นความคิดราชาปีศาจในตอนนี้ราชาปีศาจเนี่ยก็ได้ตะโกนออกมาว่าข้าไม่น่าจะแพ้มันได้ เมื่อสิ้นเสียงของราชาปีศาจในตอนนี้ราชาปีศาจเนี่ยก็ได้ใช้พลังเวทแรงโน้มถ่วงนะฮะอัดร่างแอสตาซึ่งในตอนนี้แอสตากับลิเบเนี่ยคลายจากร่างอยู่ในแล้วทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยถูกพลังแรงโน้มถ่วงในการบดขยี้แอสตาในตอนนี้ที่ถูกโจมตีเนี่ยก็ได้คิดว่าทำไปตั้งขนาดนี้แล้วยังโค่นมันไม่ได้อีกงั้นเหรอลิเบนะตอนนี้เนี่ยคิดในใจว่าใช้พลัง anti เวทนะหักล้างได้ก็จริง แต่ว่าในตอนนี้นะ anti เวทที่ปกคลุมนะปกคลุมไม่ไหวแล้ว และเหมือนนะตอนนี้แอสตากับลิเบเนี่ยกำลังตกที่นั่งลำบากทางฝั่งของราชาปีศาจเนี่ยมันนะตอนนี้เนี่ยก็ได้ลอยร่างขึ้น ถึงแม้ร่างกายมันในตอนนี้เนี่ยจะถูกฟันแล้วก็ตาม และมันเนี่ยก็ได้พูดว่า ถึงจะแค่พริบตาเดียว แต่แกก็กล้ามาดูถูกข้าได้นะ พลังของข้าครึ่งหนึ่งนะยังอยู่ที่ปรภพข้าไม่ได้นำมาใช้ทั้งหมด ไม่อย่างนั้นพวกแกนะจะทำหาเหวอะไรกับข้าได้ อย่างพวกแกนะคงทำไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอก แหลกไปซะ พลังเวทแรงโน้มถ่วง ซึ่งเหมือนในตอนนี้นั้นรีเบเนี่ยก็ได้กลับสู่รีเบร่างจิ๋วแล้ว ราชาปีศาจนะตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดจาข่มเหงต่อว่า สุดท้ายพวกเจ้า มันก็แพ้อยู่ดี ไอ้พวกเศษฝุ่นเศษขยะ แต่แล้วเมื่อสิ้นเสียงของราชาปีศาจในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีพลังเวทของยามิปรากฏมาข้างหน้า ใช่แล้วนะฮะพลังเวทนี้เนี่ยคือ Black Moon หรือว่าจันทมิน ความสามารถนี้เนี่ยมันกำลังปกคลุมร่างกายของแอสตายามิแล้วก็นักอยู่ ซึ่งก็รวมถึงรีเบด้วยนะ พลังนี้เนี่ยจะทำให้ทั้ง 4 คนนี้เนี่ยไม่รับผลกระทบจากพลังเวทแรงโน้มถ่วง ราชาปีศาจที่เห็นว่ายามินะตอนนี้เนี่ยจะตายก็ไม่ตายขนาดแทงร่างกายทะลุแล้วเนี่ยเขาจึงได้พูดออกมาว่าไอ้พวกเศษสวะตายยากตายเย็นเลยแต่แล้วเมื่อสิ้นคำพูดนั้นถึงแม้ว่าในตอนนี้นักกับยามิเนี่ยกำลังบาดเจ็บสาหัสจากการถูกแทงร่างกาย พวกเขานะตอนนี้เนี่ยกลับทำใบหน้าที่เหมือนกัน รวมถึงคำพูดคำเดียวกันที่ได้พูดออกมาว่า เดี๋ยวจะก้าวข้าม
เดี๋ยวจะก้าวข้ามขีดจำกัดให้ดูเอง
ขีดจำกัดให้ดูเองเมื่อได้มีการประสานเสียงกันราชาปีศาจในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มโมโห ถึงพวกแกนะจะได้ลนยังไงก็แล้วแต่ แต่พวกแกก็โจมตีอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ไอเด็กแอนตี้เวทนั่นนะก็ไม่สามารถลุกไหวแล้ว เมื่อราชาปีศาจได้พูดคำนี้จบอยู่ๆแอสซ่าเนี่ยกลับลุกขึ้นมาเฉยเลย ราชาปีศาจในตอนนี้เนี่ยถึงก็ทำสีหน้าทึ่งและเขาเนี่ยก็คิดในใจว่า อะไรวะ มันลุกขึ้นได้ยังไง กูไม่น่าพูดเลยว่าลุกไม่ได้ พูดปุ๊บลุกปั๊บ ส่วนแอสซ่านะตอนนี้เนี่ยกำลังจับดาบเล่มหนึ่งอยู่ แล้วการต่อสู้เนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ราชาปีศาจที่ได้จ้องตาแอสซ่าเนี่ยสายตาแอสซ่าในตอนนี้เนี่ยกะเอาชีวิตของมันทำให้ในตอนนี้ราชาปีศาจเนี่ยถึงขั้นเหงื่อตก เมื่อยามิได้เห็นเช่นนั้นแล้วยามินะฮะจึงได้หัวเราะ <laughs> ท่านจอมราชาปีศาจท่าทางแกจะหวาดกลัวไอ้เด็กนี่ของหน่วยชั้นใหญ่เลยว่ะ เมื่อราชาปีศาจเห็นเช่นนี้ แต่ตัวมันนะฮะก็ไม่ได้โง่ถึงขนาดที่ว่าฝืนสู้ต่อ มันเนี่ยจึงตัดสินใจในการหนี พร้อมกับคำพูดที่ได้พูดไปว่าคราวหน้า เจอกันคราวหน้า ฉันจะต้องฆ่าแกให้ได้ โดยพลังที่แท้จริงของฉัน รับรองเลยว่าคราวหน้า แกน่ะไม่รอดแน่ เมื่อสิ้นคำพูดนั้นยูโนะเนี่ยก็ได้ใช้เวทในการสับเปลี่ยนนั่นก็คือเวท Conjunction ยูโนะเนี่ยสลับให้แอสตาเนี่ยพุ่งมาข้างหน้าของราชาปีศาจซึ่งตอนนี้แอสตาเนี่ยก็สามารถใช้การ swap ด้วยเวท Conjunction ได้นะฮะเพราะว่าแอสตาเนี่ยไม่อยู่ในร่าง Unite เพราะถ้าเกิดเป็นร่าง Unite แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวทสนามเด็กเล่นของนักกับยามิหรือว่าจะเป็นเวท Conjunction หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย anti เวทของแอสตาเนี่ยจะตัดทิ้งหมดเลย และเมื่อแอสตาได้โผล่มาข้างหน้าของราชาปีศาจในตอนนี้ยูโนะเนี่ยก็ได้ยิ้มไม่มีคราวหน้าแล้วยูโน่บอกว่าถึงแม้อาจารย์เนี่ยจะ buff กูเป็น2พลังเวท แต่ในตอนนี้พลังเวทเนี่ยทำหาอะไรไม่ได้เลยทำได้ดีสุดในตอนนี้นั่นก็คือแผนก support กับเสียงของยูโน่ที่ได้พูดไปว่าแอสตาแล้วจากนั้นแอสตาเนี่ยก็สะบั้นดาบฟันเข่าของราชาปีศาจอีกครั้ง ในตอนนี้เนี่ยเข่าของราชาปีศาจเนี่ยก็ได้หักออก ทุกคนที่ได้เห็นภาพนั้นเนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าแอสตาเนี่ยต้องชนะ และก็ได้มีเสียงตบมือของปีศาจอีกตนหนึ่งที่ได้โผล่มานั่นคืออดาเมเลส ตัวมันในตอนนี้เนี่ยกำลังตบมือกับชัยชนะของแอสตา ยอดเยี่ยม พวกเจ้านะชนะแล้วล่ะ และแล้วมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ 329 ก็ได้จบลงไปถ้าเกิดถามผมว่าราชาปีศาจตายไหม อันนี้ตายแน่นอนนะครับปกติแล้วเนี่ยตอนก่อนไม่น่าตายเนาะ เนื่องจากว่าในตอนก่อนเนี่ยถูกฟันแล้วก็ราชาปีศาจยังไม่ได้พูดเลย แต่ว่าในตอนนี้ราชาปีศาจเนี่ยพูดแล้วคำพูดนี่คือสั่งเสียชัดๆ ยังไงก็ตายนะฮะ และที่น่าสนใจในตอนนี้นั่นก็คือราชาปีศาจบอกว่าเขาในตอนนี้เนี่ยมีพลังอีกครึ่งนึงเนี่ยที่ปรภพซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าในตอนนี้นั้นอาดาเมเลสเนี่ยก็น่าจะมีพลังเพียงแค่ครึ่งเดียวด้วยเหมือนกัน แต่มันก็น่าแปลกอยู่นะฮะที่ในตอนนี้อาดาเมเลสเนี่ยเห็นราชาปีศาจต่อสู้เนี่ยไม่ได้มีการเข้ามาช่วยแต่อย่างใด แถมยังมีหน้ามาตบมืออีกต่างหาก นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกันครับผม ราชาปีศาจตายไปแล้วนะ และเรามารอลุ้นกันเนี่ยผมว่าศึกต่อไปจะเป็นยังไง กับเรื่องราวของ Black Clover ในอาทิตย์หน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ